มา ขอสวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ นี่นะครับ หนุ่มโรงงานวิถีชาวบ้านนะครับเนาะ เฮาสิมาสวัสดีปีใหม่ แล้วก็อวยพรปีใหม่ให้เพื่อนๆทางยูทูบ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนนะครับเนาะ ก็ปีใหม่ 2566 ขอให้เรื่องดีๆเข้ามากับเพื่อนๆทางยูทูบ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเนาะ ขอให้มีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บอย่าให้ใกล้ ความไข้อย่าให้มี นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนะครับ นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนเงินล้าน คิดสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนาทุกประการนะครับเนาะ โอเคครับ ปีนี้ก็มาขอสวัสดีปีใหม่นะครับเนาะ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้ทุกท่าน ทุกผู้ชมและเพื่อนๆนะครับเนาะ มีสุขภาพพลานามัยร่างกายที่แข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนา นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน แก้วแหวนมณี เงินล้าน ความเจ็บอย่าให้ใกล้ ความไข้อย่าให้มี มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามากับในชีวิต ขอให้ถืกรางวัลที่ 1 เด้อครับเด้อ ผู้ใดชม ผู้ใดกดซับสไครบ์นะครับเนาะ ขอให้ถืกรางวัลที่ 1 รางวัลที่ 2 จัก 10 ใบนะครับเนาะ งวดต่อไปก็ให้รางวัลที่ 1 คือเก่าล่ะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ก็สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ ก็สวัสดีปีใหม่